ถ้าพูดถึงรถกระบะยอดนิยมในเมืองไทยต้องมีชื่อนี้ครับ Toyota Revo เหตุผลว่าทำไมรถรุ่นนี้คนถึงใช้กันเยอะ หรือเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายเนี่ย ผมขออนุญาตไม่อธิบายในคลิปนี้นะครับ ผมว่าทุกคนก็น่าจะหาข้อมูลได้โดยทั่วไปว่าทำไมรถรุ่นนี้ถึงเป็นที่นิยมในประเทศไทย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาเจาะลึกรถคันนี้ให้ทุกคนดูดีกว่าว่ารถคันนี้ที่ผมกำลังจะขายมีความน่าสนใจแค่ไหน อย่างที่บอกไปเลยครับ Toyota Revo เนี่ยคนใช้กันเยอะอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้ทำมาหากินสร้างเงินสร้างทอง เพราะอะไร เพราะมันมีความทนทาน มันไม่จุกจิกเลย มันประหยัดน้ำมัน แล้วมันก็ดูแลรักษาง่าย นี่แหละเป็นโจทย์หลักใหญ่เลยที่คนใช้ทำมาหากินเขาชอบกันนะครับ ดังนั้น Toyota Revo มีขายเยอะแยะมากมาย แต่ว่าทำไมล่ะ จะต้องมาดูคันนี้ คันนี้มันมีความน่าสนใจมากกว่าคันอื่นๆอย่างไร โอเค มาเริ่มกันเลย Toyota Revo คันนี้ครับที่ผมขายเป็นรถมือ2นะครับ แต่เป็นรถมือเดียวออกห้างจากป้ายแดง เป็นรุ่น Smart Cab ก็คือแคปเปิดได้ ยกสูง Pre-Runner เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี ได้เรื่องความประหยัดน้ำมัน เป็นรหัสตัว G นั่นก็คือเป็นรุ่นท็อปของเครื่อง 2,400 ซีซี ซึ่งเป็นเกียร์ธรรมดา รถคันนี้ตามที่เห็นเลยครับ ล้อแม็กแต่งของ MY20 สวยกริป มีกันสาดติดมาให้เรียบร้อย มีครอบมือเปิดกันรอยภายนอกเรียบร้อยนะครับ รวมถึงออปชันพื้นฐานของเขานะครับ ก็เป็นรุ่น G ก็เป็นรุ่นท็อปอยู่แล้วนะครับ อันนี้ยังใส่หลังคา CarryBoy ป้องกันเปียกด้านหลังมาอีกเผื่อเราบรรทุกของที่ไม่อยากให้เปียกก็ใส่เข้าไปด้านท้ายกระบะ liner ได้นะครับ ด้านในแต่งพรม 5D นะครับ 5D ก็คือ 5 มิติ ป้องกันการเปื้อนทั้งคันเลย รวมถึงหุ้มเบาะหนังแดงดำทั้งคัน หุ้มพวงมาลัยหุ้มหนังและแต่ง Kevlar ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ control เครื่องเสียงที่พวงมาลัยมีมาให้อยู่แล้ว มีทริปมาให้ดูอยู่แล้ว แต่อันนี้แต่ง cruise control ล็อกความเร็วอัตโนมัติเพิ่มขึ้นมาให้ด้วย นอกเหนือจากนั้นนะครับคอนโซลหน้ายังติดสติกเกอร์ TRD ป้องกันแสงสะท้อนจากกระจกแยงตาเวลาที่เราขับรถนะครับ ถือว่าเก๋ดีนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วก็ให้มา 2 จุดด้านหน้าใช้งานสะดวกดีนะครับ ภายในเรียบร้อยจริงๆนะครับ หุ้มหนังมาทั้งคันเลย ก็ใช้งานง่ายไม่เปื้อนนะครับ มีราวมือจับมือโหนเวลาขึ้นลงรถที่สูงเนี่ยก็มีมือจับมือโหนให้ขึ้นลงได้สะดวกดี มีบันไดข้างให้ใช้งาน นี่พรม 5D ที่ผมว่าแล้วก็มีLocktech ป้องกันการสตาร์ทนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ ธรรมดา 6 speed แล้วก็มี power mode กับมี eco mode มาด้วยสำหรับการใช้กำลังและการประหยัดน้ำมันได้มาครบเลย แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ ปรับออโต้ได้เลย แล้วก็มีวัดโวลต์แบตเตอรี่ติดเพิ่มมาให้ มี timer หน่วงในเรื่องของการดับเครื่องเพิ่มขึ้นมาให้ มีติดกล่อง PSI นะครับ ดูทีวีผ่านอินเทอร์เน็ต ผ่านดาวเทียมเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะครับ หน้าจอเป็นมัลติมีเดียนะครับ กล่องเก็บของคอนโซลกลางใส่ TRD เพิ่มเข้ามาให้ อันนี้ปกติไม่มีนะ อันนี้แต่งมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ ไฟส่องแผนที่แยกซ้ายขวามีที่เก็บแว่นตาให้ด้านบนนะครับ ใช้งานง่าย รถคันนี้มือเดียวอย่างที่บอกเลย เอกสารมาครบตั้งแต่ป้ายแดงยังไงให้ไปแบบนั้นเลย โคตรสมบูรณ์โคตรครบนะครับอุปกรณ์ใช้งานได้ทุกอย่างแต่งมาเพียบ คันนี้สุดๆจริง ๆนะครับ เป็นไงพรม 5D เป็นไงเรียบร้อยไหม เออ มันดูสะอาดสะอ้านดีนะ มีกล้องบันทึกหน้าให้ด้วยนะ แถมไฟหน้ายังเป็นออโต้ด้วยนะ
เป็นไงบ้างครับชอบกันนะสำหรับความคุ้มค่าที่ได้ในรถคันนี้สำหรับของที่ได้ไปเยอะๆจุกๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างเช่นหลังคาเนี่ยถ้าเกิดว่าบอกว่าไม่อยากได้หลังคาจะเอาไปบรรทุกของจะให้ถอดออกถอดให้ได้ครับไม่มีปัญหาเลยแค่ถอดออกแล้วเดี๋ยวไปแจ้งยกเลิกที่กรมการขนส่งทางบกจบเลยนะครับอันนี้เขาก็แจ้งลงหลังคามาให้ถูกต้องตามกฎหมายในเล่มเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าไม่ใช้เดี๋ยวจัดการให้ได้ไม่มีปัญหาเลยนะ รถใช้งานก็จะมีตำหนิริ้วรอยมาบ้างนะครับ อย่างเช่นตรงนี้น่าจะโดนแฮนด์มอเตอร์ไซค์เกี่ยวหรือรถเข็นอะไรนิดๆหน่อยๆตามห้องตามห้างนะครับ แต่ว่ารถคันนี้การันตีว่าไม่มีชนหนักนะครับ ก็คือมีริ้วรอยทั่วไปตามการใช้งานเฉยๆเนี่ยอย่างเนี้ยก็สีโดนอะไรกระเด็นใส่นะมันก็มีบ้างแหละรถใช้งานนะครับ แต่ขออย่างเดียวอย่าให้ชนหนักเป็นอันใช้ได้นะครับ ซึ่งคันนี้การันตีให้เลยนะครับว่าไม่มีชนหนักนะครับ ให้ดูเพื่อความสบายใจกันสักนิดนึงนะครับซีลฝากระโปรงนี่คือเดิมนะครับ แผ่นยางรอง ฝากระโปรงหน้ายังอยู่นะครับ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ตามมาตรฐานโรงงานอยู่เป๊ะ เหรียญบาท เหรียญ10 บาทครบนะครับ รูกลมๆ ไม่มีดุ้งไม่มีเคาะนะครับ ถ้ารถมันชนมา มันจะยับ มันจะต้องดึง มันจะต้องเคาะนะครับ อันนี้ไม่มีเลย เส้นสายตรงคมชัดตลอดแนว อันนี้ก็ใส่โช้คแต่งมาด้วยนะครับ เวลาที่เราเปิดเนี่ย เราจะเอาไม้ค้ำก็ได้นะ ไม้ค้ำอยู่นี่นะครับ ก็คือเอาขึ้นมาค้ำได้เช่นกัน เพียงแต่ว่าอันนี้เราใส่โช้คมาเพื่อความ สะดวกสบาย นะครับ ดูคันหน้า เอาคันหน้ารูเหลี่ยมเหลี่ยมรูกลมกลมนะครับ ไม่มี ว่าบิดบิดเบี้ยวๆนะครับเวลาถ้ามันชนมามันบิดมันเบี้ยวอยู่แล้วนะครับแต่อันเนี้ยให้ดูรูปทรงเลยเหลี่ยมก็ต้องเหลี่ยมกลมก็ต้องกลม L ก็ต้องอยู่นะครับ L L ก็ต้องอยู่ R ก็ต้องมี R นะครับ L ซ้ายนะครับ R ขวาจุด R ต่างๆคันหน้าเห็นไหมรูกลมๆปั๊มเหลี่ยมเหลี่ยมนะครับแผ่นเพลทนะครับมาตรฐานผู้ผลิตตรงนะครับสติกเกอร์มอกนะครับสายกราวน็อตเนิร์ดไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับซับข้างนี่ก็คือจุด arc พวกนี้คือเดิมหมดนะครับอันนี้การันตีให้นะครับคือเราสอนกันตลอดเราบอกกันตลอดนะครับตรงไหนไม่เดิมเราก็จะบอกไม่เดิมนะครับเครื่องเนี่ยฟิตนะครับไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มเลยนะครับเทอร์โบอะไรพวกนี้ใสๆนะครับไม่เยิ้มไม่หลวมไม่หลวมนะครับ น้ำมันเบรกนะครับอยู่ในระดับพอดีเป๊ะสีเหลืองใสเจ้านะครับอ่ะน้ำยาหม้อน้ำนี่บ่งบอกได้ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลมาดีนะครับน้ำยาหม้อน้ำสีใสชมพูปิ้งเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้น้ำมัน power นะครับก็ยังอยู่ในระดับยังใสๆอยู่นะครับไม่ได้แบบว่าสกปรกซกมกอะไรอย่างนี้นะครับนี่แบตเตอรี่ไม่มีขี้กงขี้เกลือนะครับอ่ะโดยรวมทั่วไปน่าใช้นะครับเดี๋ยวห้องเครื่องเดี๋ยวไปล้างห้องเครื่องให้นะก็คือที่ร้านเป็น car care ทำความสะอาดได้อยู่แล้วอย่างที่บอกนะครับไม่ต้องกังวลใจเรื่องความสกปรกอันนี้มันยังไม่ได้ทำนะครับพอดีที่ร้านลูกค้าเข้ามาเยอะอันนี้ก็ยังไม่ได้คิวเข้าทำเนาะเดี๋ยวเข้าทำแล้วใส่ปิ้งเลยใครได้ไปนี่ใส่ปิ้งเลยนะครับ ด้านข้างนะครับแก้มไม่มีถอดนะครับน็อตไม่มีการขยับนะครับซีลบานประตูนี่ก็คือเดิมๆตรงคมชัดนะครับสติกเกอร์ไม่มีสีเกยนะครับกลอนไม่มีการขยับไม่มีถลอกนะครับเมื่อเปิดขึ้นมาปั๊บสติกเกอร์ที่เสานะครับไม่มีการขยับ ไม่มีสีเกยนะครับน็อตไม่เคยขยับบานพับแคปหลังนะครับทุกอย่างตัวนอกตัวในเดิมหมดนะ ให้ดูแบบเพื่อความสบายใจ ซีลร่องกระบะนะครับมันจะมีจุดอาร์คอยู่นะครับที่เป็นรอยพับอันนี้คือเดิมหมดนะครับ เดิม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 ไม่รู้จะเดิมยังไงนะครับอ่ะฝาท้ายตัวนี้ไม่เกี่ยวนะตัวนี้คืออุปกรณ์ติดตั้งเสริมมาอ่ะจุดอาร์คขวานะครับเดิมน็อตไม่เคยขยับนะครับอ่ะซีลตะเข็บฝาท้ายนี่คือเดิมตลอดแนวไม่มีสนิมกินนะครับใช้ไม่โทรมนะครับไม่บรรทุกหนักไม่บรรทุกเค็มนะครับไม่ใช้รถโทรมนะครับคันนี้ถือว่าโอเค นะครับจุดอาร์คนี่เดิมนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับจุดอาร์คเดิมอ่ะโอเค อ่ะดูสุดท้ายละไหนๆก็ไหนๆนะครับอ่ะแก้มหน้าซ้ายไม่ขยับนะครับน็อตเดิมไม่ขยับไม่ขยับนะครับ กรอนไม่ขยับนะครับเปิดมาป้าบสติกเกอร์ไม่มีสีเกยนะครับน็อต บานพับตัวแคปไม่ขยับสักตัวนะครับนี่น็อตไม่ขยับซีลบานประตูเดิมหมดนะครับโอเคเคลียร์ไหม แล้วก็ตัวนี้นะครับจุดอาร์คตัวรอยพับกระบะท้ายนี่เดิมๆใสมาก เอาเป็นว่าใครสนใจรถคันนี้นะครับ รถคันนี้เป็น Revo Smart Cab 2.4G Prerunner ยกสูงรุ่นท็อปเครื่อง 2004 เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ รถคันนี้ผลิตปี 2016 แล้วก็ขายจดทะเบียนปี 2017 เป็นรถมือเดียวออกห้างจากป้ายแดงเอกสารทุกอย่าง ตอนออกจากป้ายแดงมาครบทุกอย่างเอาไปเลยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเลขไมล์170,000 กว่ากิโลเมตรแท้ๆ ย้ำว่าแท้ๆนะครับ ซึ่งถ้านับตามอายุของตัวรถเนี่ยก็จะใช้อยู่ปีละประมาณ 20,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ไม่ถือว่าเยอะเลยนะครับสำหรับรถกระบะที่ใช้อยู่ประมาณปีละ 20,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น จุดเด่นข้อดีของรถคันนี้ก็คือดูแลค่อนข้างดี ดูรู้เลยเจ้าของเป็นคนรักรถแน่นอนนะครับ แล้วก็โครงสร้างเดิมได้รถมือเดียว ได้รถไม่แท้ ได้รถของแต่งเยอะ ได้รถที่ดูแลมาเป็นอย่างดี หลังการขายนะครับผมรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้อีก 1 ปีนะครับ แล้วก็ค่าโอนทะเบียนรถยนต์ผมฟรีให้นะครับ ส่วนค่าประกันภัยชั้น 1 คันนี้พิเศษประกันภัยชั้น 1 ผมฟรีให้นะครับ คุณไม่ต้องจ่ายหรือไม่ต้องให้ไฟแนนซ์เอาไปบวกในยอด แล้วคุณต้องไปผ่อนเสียดอกเบี้ยอีกไม่ต้อง คันนี้ฟังดีๆนะครับ ประกันภัยชั้น 1 ผมฟรีให้นะครับ ค่าดำเนินการต่างๆ ผมฟรีให้ทั้งหมด เอาเป็นว่าคุณจะซื้อรถคันนี้ คุณจ่ายแต่ค่ารถอย่างเดียว ราคารถ 489,000 บาทครับ ซื้อสดก็ได้ หรือถ้าจัดไฟแนนซ์เครดิตดี ฟรีดาวน์ไปเลย ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้ แต่ถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือน 8,000 กว่าบาท ทักมาคุยกัน แล้วคุณจะได้รถดีๆ รถน่าใช้ไปใช้แน่นอนครับสำหรับ Toyota Revo คันนี้ใครสนใจรีบทักมาให้แคมเปญพิเศษแล้วนะ ไปแล้ว สวัสดีครับ